อุปจาลาสูตรว่าด้วยอุปจาลาภิกษุณี 168 เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ครั้นเวลาเช้า อุปจาลาภิกษุณีครองอันตรวาสก จึงนั่งพักกลางวันที่โคนต้นไม้แห่งหนึ่ง ลำดับนั้น มารผู้มีบาป ได้ถามอุปจาลาภิกษุณีดังนี้ว่า ภิกษุณีทำไมท่านจึงอยากจะเกิด อุปจาราภิกษุณีตอบว่า ท่านผู้มีอายุ เราไม่อยากเกิดในที่ไหนๆ มารผู้มีบาปเรากล่าวด้วยคาถาว่า ท่านจงตั้งจิตไว้ในพวกเทพชั้นดาวดึงส์ ชั้นยามา ชั้นดุสิต ชั้นนิมมานรดี และชั้นปรนิมมิตวสวัตดีเถิด ท่านจะได้เสวยความยินดี อุปจาราภิกษุณีกล่าวด้วยคาถาว่า พวกเทพชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิต ชั้นนิมมานรดีและชั้นปรนิมมิตวสวัตดี ยังผูกพันด้วยเครื่องผูกคือกาม จำต้องกลับมาสู่อำนาจมารอีก โลกทั้งหมดเร่าร้อน โลกทั้งหมดคุกรุ่น โลกทั้งหมดลุกโพลง โลกทั้งหมดสั่นสะเทือน ใจของเรายินดีแน่วแน่ในการนิพพาน จึงไม่สั่นสะเทือน ไม่หวั่นไหว ที่ปุถุชนเสพไม่ได้ มิใช่คติของมาร ลำดับนั้น มารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่า อุปจาราภิกษุณีรู้จักเรา จึงหายตัวไปณที่นั้นเอง อุปจาราสูตรที่7จบ